สวัสดีชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ สวัสดี FC ทั้งหลายนะจ๊ะ เอาละค่ะคิมมาอ่านความรักของชาวธาตุน้ำให้นะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 11 นะคะ 11 ถึง 21 มิถุนายนนี้นะคะนะก็อัดไวหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลานะจ๊ะ เอาละอย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะคะ ห้ามดราม่าเลย เรื่องราวอาจสลับกันได้นะคะ โอเคไหมนะคะ อย่างที่บอกว่าประชาสัมพันธ์เรื่องเดียวคือ ID Line กูอยู่มุมจอเลยนะจ๊ะ แค่นั้นละจ้ะ แล้วก็คนโสดจ๋าเปิดให้แล้วนะคะ ตามคำขอ โอเคไหมคนโสดจ๋าคิมทำเวลาไว้ให้แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าซิกไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคปะซิกไปเลยจ้ะแก เอาละค่ะ มาดูสิว่าความรักชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นยังไงบ้าง และที่ผ่านมาคุณเจออะไรขอดูที่ผ่านมาหน่อยนะคะ ชาวธาตุน้ำขอดูใบหนึ่งของคุณก่อนนะคะ ตัวตนของคุณแต่ขอกรีดก่อนแก ขอตัดและกรีดก่อน เอาล่ะชาวธาตุน้ำจ๋าที่ผ่านมาเป็นเช่นไรขอดูหนึ่งใบซิตัวตนของคุณน่ะ คุณได้อะไร The Star แก เอาล่ะ Knight of Cup ค่ะ5ไม้เท้าค่ะ6ถ้วย Death แล้วก็เป็น Queen of Swords ว้าย ชาวธาตุน้ำคิมจะบอกให้ คิมรู้สึกเหมือนกับว่า คุณเจ็บ แต่คุณดูเหมือนจะ move on พูดแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้คิมขอดูเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ ขอดูเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำคิดถึงตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยสิ ขอดูว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรค่ะ กูลองผ้าให้แล้วนะคะ ถ้าเสียงมันจะก้องอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอเคไหม เอาละค่ะ มาดูซิคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะ ใบแรก The Moon เลยแก The Strength ค่ะ 5 เหรียญค่ะ 7 ไม้เท้าค่ะ 6 ถ้วย อุตะ 6 ถ้วยคู่กันเลยนะแก แล้วก็เป็น King of Swords อุตะ คุณดูสิ King of Swords ในขึ้นในตัวเขา แล้วก็เป็น Queen of Swords ขึ้นในตัวของคุณเอาละจ้ะทีนี้ อ่านกันชาวธาตุน้ำนี่กูว่ามันแน่เลยชาวธาตุน้ำจ๋าคิมเห็นคุณกำลังเขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองให้ได้ พยายามจะอยู่กับตัวเองให้ได้เลยณขณะนี้นะคะ เพราะว่า คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณมันเหมือนกับว่าล่าสุดคุณไปเจออะไรมาที่มันทำให้มันตอกย้ำความรู้สึกของคุณตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเดทแล้วอ่ะมันเดทจริงๆมันจบจริงๆมันไม่มีทางหวนกลับมาจริงๆนะคะคิมเห็นแค่นั้นจริงๆคิมเห็นว่าคุณไปเห็นอะไรมาหรือว่าคุณไปรู้ว่าการกระทำเขาบางสิ่งบางอย่างคนคนนั้นของคุณอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เขาเรียกว่า make you feel bad นึกออกปะ นะมันทำให้ความรู้สึกคุณมันแย่มันรู้สึกว่ามันจบแล้วแน่มึง คือเนี่ยมันจบจริงๆแล้วคุณก็พยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้พยายามจะผ่านมันไปให้ได้แต่ถามว่าคุณรักเขาไหมคิมเห็นความรักของคุณคุณอย่าโกหกอย่าตอแหลคิมว่าคุณไม่รักเขาคิมเห็นความรักของคุณคิมเห็นว่าคุณยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเขาเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยมีกันเรื่องราวเก่าๆที่มันเคยผ่านมาด้วยกันนะคะแต่ มันตอกย้ำคุณเลยค่ะว่า Death Death จริงมึง5ถ้วยนี่ไงเห็นไหม Death ขึ้นกับ5ถ้วยความผิดหวังมัน Death จริงๆนะคะ Death จริงๆตัวเขาค่ะเป็น The Moon นะคะเป็น The Strength เป็น5เหรียญเป็น7ไม้เท้าเป็น6ถ้วยเป็น King of Swords คิมจะบอกว่าตัวเขาคิดถึงคุณไหมใช่ The Moon ขยาย The Moon เลยเพื่อความมั่นใจ2ไม้เท้าเห็นไหม คิดถึงและรอกันกลับมาแต่เขารู้ตัวว่าคุณจะไม่มา เขารู้เลยว่าคุณจะไม่มาเพราะว่าเขาอดทนกับทุกเรื่องอดทนว่าคุณจะทักมาไหมอดทนกับการรอคอยคุณอยู่นานพอสมควรเพราะคิมมองว่าทุกครั้งคุณจะกลับมาใช่ไหม เพราะทุกครั้งธาตุน้ำคุณเป็นคนทักเขาไปก่อนใช่ไหมครั้งนี้คุณแค่ไม่ทักเขาเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าครั้งนี้เขาก็เหมือนกันเขาคิดถึงคุณมากขึ้นคิดถึงคุณเพราะว่าคุณหายไปเลย นะคะคนคนนั้นของคุณด้วยความเคยชินของเขาคิมมองว่ามันเป็นความเคยชินว่าคุณจะกลับไปคุณจะกลับไปเสมอแต่รอบนี้คุณไม่กลับ เขาได้แค่ความเงียบงันเท่านั้นแล้วเขาก็รอเกอร์คิมเห็นว่าเขารอเกอร์ คุณมี5ไม้เท้าเขามี7ไม้เท้าเขาก็ผ่านมันไปเหมือนกันพยายามจะอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีคุณเช่นกันต่างคนต่าง sad คิมบอกเลยต่างคนต่าง sad แต่ต่างคนต่างเขาเรียกว่าถือดาบใส่กัน ไม่ง้อกูก็ไม่ทักมึงไม่ทักกูก็ไม่ทักปล่อยให้เรื่องแม่ง fade ออกไปคือพูดได้นะคิดได้พูดได้ว่าปล่อยให้แม่ง fade ออกไปแต่จิตใจอ่ะมันแย่คิมต้องพูดอย่างนี้จิตใจมันแย่ นี่ค่ะธาตุน้ำขำๆนะคะเป็นการอ่านแบบขำๆขำๆเลย ทีนี้ค่ะคิมขอดูหน่อย อันนั้นมันเรื่องราวที่ผ่านมาแกทีนี้คิมขอดูหน่อยค่ะว่าชาวธาตุน้ำ หัวอกหัวใจของคุณเนี่ยความรู้สึกในใจของคุณเนี่ย มันเป็นยังไงมันเจ็บมากไหมมันพังมากหรือเปล่า มันอยากกลับไหมหรืออะไรไหมหรือมันยอมรับความจริงอะไรหรือเปล่ามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของคุณค่ะชาวธาตุน้ำคุณเป็นเช่นไร ขอดูหน่อยขอเจาะหน่อยขอสับอีกสักเล็กน้อย เอาล่ะ ส่องหัวใจของชาวธาตุน้ำค่ะ ใบแรกค่ะ The World Kings of Wands King of Swords 2เหรียญแล้ว Queen of Wands โอ้ ประเด็นคือว่าชาวธาตุน้ำ <clears throat> ชาวธาตุน้ำนะยิ่งคิมเปิดนะของคุณนะยิ่งเปิดเท่าไหร่คิมยิ่งเห็นการเขาเรียกการ move on นะคะการเดินไปข้างหน้าการที่คุณดีขึ้นในทุกๆครั้งทุกๆครั้งที่คิมเห็นนะชาวธาตุน้ำคุณดีขึ้นเยอะตลอดเลยนะคะพอคิมเห็น The World การเป็นอิสระจากกัน อาจจะเป็นเพราะว่าคุณคุยกับต่างชาติ หรือคุณคุยกับคนไกลมากๆที่ คุณทำอะไรไม่ได้ คุณบินไปหาไม่ได้ เพราะโควิดก็ส้นตีนแบบนี้สถานการณ์ก็ส้นตีนแบบนี้คงทำอะไรไม่ได้นะคะ ตัดเรื่องโควิดออกไป มันเป็นการที่คุณอยู่ไกลกันมากนะคะ แล้วตัวคุณก็อย่างที่บอกพยายามนิ่งที่สุดทั้งในใจของคุณ คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะจบ คิมเชื่อว่าการจบครั้งล่าสุดมันไม่ใช่ว่าคุณอยากจะจบหรอก แต่คุณคิดว่าคุณต้องจบได้แล้วนะคะนะมันก็ทำให้คุณได้ move on ไปค่ะนะคะ แล้วต่อให้ตัวคุณเนี่ยจะ balance หัวใจของคุณยังไงก็ตามนะ คุณก็มีการวนกลับไปคิดถึงเขาบ้าง มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ ที่จะกลับไปคิดกลับไป เขาเรียกว่านึกถึงเขาคนนั้น แต่คุณเชื่อเหมือนกันว่าตัวเขาก็ move on เหมือนกัน ตัวเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเหมือนเช่นคุณเหมือนกัน King of Wands กับ Queen of Wands นะคะ นะราชินีกับราชาถือไม้เท้านะคะ ต่างคนก็ต่าง move on เหมือนกันแค่ เขาเรียกว่าอะไรเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ แล้วก็สมควรจะจบดีกว่าแบบนั้นค่ะนะคะ เป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ เอาล่ะค่ะทีนี้ค่ะ คิมขอดูนะคะเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำมาดูหัวใจของชาวเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะว่าเป็นเช่นไรนะคะ เอาล่ะมาดูซิ ขอส่องหัวใจเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ เอาล่ะมาดูซิว่าเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขายังรักคุณอยู่ไหมหรือเขา move on ตามที่คุณคิดไหมอะไรไหมขอดูหน่อย ใบแรกของเขาค่ะ เขาได้ Four of Swords เขาได้ Eight of Swords ค่ะ เขาได้ Six of Cups นะคะ เขาได้ 9 ดาบ และเขาก็ได้ The Star คิมบอกเลยว่ามันเป็นไพ่ของคนที่ต่างคนต่าง move on กันจริงๆนะ ต่างคนต่าง move on ออกไปตัวเขานิ่งมากแล้วค่ะนะคะ ความรู้สึกของเขาถึงเขาจะคิมต้องบอกให้ ถ้านิ่งจริงแต่คิดถึงคุณแน่นอน เพราะว่าเป็น Six of Cups นะคะ การคิดถึงคนเก่า การคิดเขาเรียกการคิดถึงภาพความทรงจำเก่าๆเหล่านั้นนะคะ ยังคงคิดถึงอยู่ค่ะ แต่ตัวเขาก็นิ่งนิ่งพอสมควรเพราะเขาตระหนักเลยนะคะ เหมือนกับที่คุณคิดนั่นแหละว่า มันยากจังเลยในการคบกันหรือในการที่จะมีความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ มันยากเกินไปแล้วนะคะนะเขาก็เลยได้แค่คิดถึงคุณเท่านั้นนะคะ ภาพความทรงจำของคุณกับเขาเก่าๆคิดมาว่ามันมีแต่เรื่องเครียด นะมันมีแต่เรื่องเครียดเรื่องที่คุณทะเลาะกันด้วยความคิดของใครคนหนึ่งที่มันไม่นิ่งอะนึกออกปะมันไม่นิ่งไม่ใช่อะไรนะคือแล้วคิดไปเองแล้วก็เอามาทะเลาะกันแบบนั้น ซึ่งตัวเขาก็ ไม่อยากจะกลับไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นหรืออะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเดิมๆอีกแล้วนะคะตอนนี้เขาเป็น The Star ค่ะนะคะอยู่คนเดียวรักษาจิตใจตัวเองมนไปนะคะเหมือนคุณน่ะนะไพ่คุณก็เป็น The Star ใน part แรกไพ่เขาก็เป็นได้ The Star นะคะ นะบ่งบอกว่าเขาคิดถึงคุณแต่เขาก็รักษาจิตใจตัวเองเช่นกันนะคะต่างคนต่าง move on คิมเห็นอย่างนี้จริงๆนะต่างคนต่าง move on ค่ะทีนี้ค่ะคิมขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ เอาละค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 21 มิถุนายนนี้ค่ะว่ามันจะเป็นเช่นไรอย่างที่บอกว่าไม่ดราม่านะคะเรื่องราวมาสลับกันได้นะจ๊ะโอเคไหมเอาล่ะจ้ะมาดูซิจ้ะว่า ชาวธาตุน้ำ มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะมันจะมีอะไรหรือเปล่าคิมว่ามันคงไม่มีอะไรอ่ะแต่คิมอยากจะดูจริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เอาล่ะมาดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์จะขอเกรดหน่อย เอาละค่ะใบแรกค่ะ Death The Temperance ค่ะ Page of Wands 8 เหรียญค่ะ แล้วก็ Knight of Cups ขอขยายตรงนี้ได้ King of Swords คิมจะบอกเลยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณไม่มีการพัฒนาใดๆเกิดขึ้น นะคะอย่างน้อยก็วันที่ 11 ถึง 21 นี้นะคะไม่มีการพัฒนาไม่มีการกลับมา ไม่มีอะไรเลยไม่มีการลองคบกัน ต่างคนต่างมองกันผ่านไกลๆนะคะแค่ได้มองแค่ได้ฟังข่าวสารแค่ได้เห็นว่า เขายังอยู่หรือเขายังสบายดีนั่นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องดีๆที่คุณคิดว่าคุณเกิดขึ้นในหัวใจคุณแล้วคุณโอเคที่สุดแล้วนะคะคิมไม่เห็นคุณพยายามทำอะไรหรือว่าเขาคนนั้นพยายามทำอะไรในการติดต่อคุณคิมไม่เห็นจริงๆนะคะ คิมเห็นแค่ว่าต่างคนต่าง move on แล้วมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันไม่ทำร้ายกันเงียบหายไปแล้วไม่ทำร้ายกันเพราะอยู่แล้วมันทำร้ายกัน มันชิดมากอ่ะกูบอกได้เลยมัน toxic มากนะคะนะอยู่ด้วยกันแล้วทำลายกันทำลายทั้งความคิดทำลายทั้งอารมณ์ความรู้สึกหัวใจไปหมดแต่พอห่างกันแล้วได้แค่มองกันแล้วก็ยิ้มให้ในเขาเรียกว่าในจินตนาการแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะชาวธาตุน้ำนะจ๊ะเอาละค่ะทีนี้ PNGF คิมขอไว้ท้ายคลิปเลยนะคะทีนี้ค่ะคนโสดนะคะขอดูเวลาหน่อย 11.54 โอเค คนโสด มาดูกันว่าคนโสดค่ะคนโสดชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดคิมดูให้เล็กน้อยเท่านั้นเพราะคิมจะดูว่ามันขึ้นอะไรนะคะมาดูค่ะว่าคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะช่วงระหว่างวันที่ 11 นะถึง 21 นี้คุณจะเป็นยังไงขอสับนิดหนึ่งนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำ จริงๆอ่ะ มันดูได้ทั้งคู่เลยรู้ไหมเพราะว่าความสัมพันธ์คุณก็เพิ่งจบมาแต่ว่าคุณก็โสดอยู่นั่นแหละทางธาตุน้ำนะ เอาล่ะมาดูซิ คนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ คุณจะเป็นยังไงบ้าง 11 ถึง 21 นี้จ้ะ สั้นๆค่ะง่ายๆ ใบแรกของคุณ 1 เหรียญค่ะ Four of Swords ค่ะ Eight of Swords ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Knight of Cups ขยายตรงนี้ได้4ถ้วย คิมจะบอกว่าคนโสดจ๋า มันมีคนเข้ามาหาคุณอยู่นะ แต่ประเด็นคือคุณไม่สนนะคะคุณไม่สนใจ อย่างน้อยคนที่เข้ามากูก็ไม่ได้ชอบอ่ะ กูไม่รู้สึกคลิกหรืออะไรทั้งนั้นอ่ะคุณแค่ไม่สนใจนะคะ คนโสดคุณไม่สนใจใครเลยคุณสนใจแต่เรื่องเงิน เพราะคิมเห็นปัญหาเรื่องเงินนะคะเดี๋ยวคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วคุณจะกระดิกไปไหนไม่ได้ตัวคุณจะโฟกัสอยู่แค่กับเรื่องเงินเท่านั้นนะคะก็เลยยังไม่มีความรักในช่วงนี้ไม่ใช่ไม่มีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาแต่แค่ มันไม่คลิกเข้าใจไหมมันไม่คลิกแค่นั้นเองค่ะคนโสดนะคะเอาล่ะ คิมขอไพ่แนะนำค่ะขอไพ่แนะนำพี่เย็นเจี๊ยบหน่อย พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำคนมีคู่ก่อนนะคะแนะนำคนที่มีสตอรี่เมื่อกี้ก่อนค่ะว่าจะทำยังไงดีนะจ๊ะแล้วค่อยไปแนะนำคนโสดนะเอาล่ะมาดู เอาล่ะพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำคนมีคู่เมื่อกี้หน่อยสิโอ้เด้งเลยใบแรกเอาเลย Queen of Pentacles ค่ะ9ดาบจ้ะ3เหรียญจ้ะ3ไม้เท้าจ้ะแล้วก็เป็น King of Swords ไม่ต้องพยายามที่จะติดต่อหรือพูดคุยหรอกนะคะ คิมจะบอกให้การแนะนำของคิมนะกับคนชาวธาตุน้ำนะคิมจะบอกเลยไม่ต้องพยายามติดต่อหรือรอคอยให้เขาติดต่อมาคุณจะเครียดซะเปล่าๆรอเก้อซะเปล่าๆนะคะบอกเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาเรียกว่า let it fade ให้มันจางไปนะคะให้มันจางไปวันหนึ่งคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนคิมเชื่ออย่างนั้นนะคะชาวธาตุน้ำนะคะไม่มีอะไรแนะนำให้คุณนอกจากให้คุณอยู่เฉยๆนิ่งๆปล่อยให้มันจางไปเถอะนะคะคิดแต่เรื่องดีๆดีๆให้กันก็พอแล้วค่ะนะคะ ทีนี้คนโสดพี่เจนเจี๊ยบแนะนำว่าไง4ไม้เท้าค่ะความสัมพันธ์หรือ Tower 6ไม้เท้าแล้วก็เป็น2ดาบแล้วก็เป็น Knight of Wands อย่างที่บอกว่าอย่าคิดจะคบใครณขณะนี้นะคะอย่าแม้กระทั่งคิดแค่จะลองหรือแก้เหงา เพราะคุณจะทำร้ายคนอื่นโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะด้วยความที่การที่คุณคุยกับทุกคนหรือว่าโอเคเข้ามากูก็คุยอะนะคะอารมณ์แบบนั้นมันทำให้คนมันมีความหวังนะทำให้คนมีความหวังและอยู่ดีคุณก็ตัดความหวังของเขา การเข้ากันมันก็เลยพังแล้วมันก็เป็นความรู้สึกว่ามันเป็นความเสียใจที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาเจ็บเพราะฉะนั้นคนโสดจ๋าอย่าเพิ่งรับใครมาช่วงนี้นะคะคุณยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำค่ะนะคะ ต่อไปคิมจะเปิดธาตุลมวันนี้ชาวธาตุน้ำจ๋า ปล่อยให้มันจางไปนะคะ โอเคไหมวันนี้คิมไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย